ตำเอ้าแซ่บตัวละ มันเป็นตำผลไม้เลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่ทันเละนะ แซ่บเฉยป่ะเป็นตำผลไม้เสีย
ตำผลไม้
อืม
ตามจริงอ่ะเขาบอกโฮมเฮิมที่กับกับกับคุเรียคุเรียกันได้เนี่ย
อืม แม่มันก็คือผลไม้อย่างอื่นแหละเนาะ
สรรเห็ดเอาเมนูพิเศษ ตำมะละกอสุก
อืม
ตำมะละกอหามหาม
แซ่บ
อืม รสชาติหวานเลย
อืมมีแต่วิตามินทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่างดีเลยนะ
อืม เออ เนื้อร้านกินบ่ได้เด้ เนื้อ จากต้น
อืม
โอ้เมนูนี่ดีเลยตำบักหุ่งเฮิม
มันเห็นคนกินเขาได้นะตามันห่างได้
อืม
มันเลยกินอาหาร
เออดีดีเลยพี่น้องว่ะ บักหุ่งเฮิมมาตำ บ่ตำเนี่ยเอามาวางใส่แล้วก็สดใส่น้ำมัน
เป็นตำผลไม้ไปเลย
หวานเลยเหมือนตำผลไม้อ่ะ
อืม
สุดยอดเลยป่ะ อืม
สมกระเทินหอกลับ จะได้ไม่แห้ง
กินมันเบิดกัน
อืมอ่ามันเบิดนะ
ผม
พริกหน่อยคำหนึ่ง บาด ที่เจ็บท้องนี่
เข้าแล้วอ๋อ
เอายังให้กินเนาะแบบ เนี่ยยังไม่เคยกินหรอกหมด
นี่
กล้วย
บักฮุ่งสุก คลุกกับ
แซ่บ
ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บ ตำผลไม้
ถ้าเพิ่มกว่านี้สิแซ่บอยู่เนาะต้องให้มันเพิ่มกว่านี้
อืม อืม
อันนี้มันสิออกไปสุกแล้วเนี่ยมัน
สุกคาต้นมันหวานเลยพี่น้องบักหุ่ง
อืมน้ำแซ่บ
เดี๋ยวสิอัปเดต ไล่ตะเผือให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง